ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับพาเพื่อนๆทุกท่านนะฮะมาสำรวจนะครับสะพานรถไฟทางคู่ยกระดับที่มวกเหล็กนะฮะสังเกตว่าตอนนี้นะครับมีการเริ่มวางรางรถไฟด้านบนสะพานแล้วนะครับและก็ส่วนสถานีรถไฟมวกเหล็กเนี่ยนะฮะก็มีการก่อสร้าง ดูจากลักษณะแล้วก็เกือบจะเสร็จแล้วนะฮะ นี่ก็คือสถานีรถไฟมวกเหล็กนะฮะด้านซ้ายมือ นะครับส่วนชานชาลาเนี่ยนะฮะผู้โดยสารจะต้อง ขึ้นลิฟต์นะฮะไป ด้านบน ทางยกระดับนะฮะเพื่อรอขึ้นรถไฟนะครับ บริเวณสถานีรถไฟมวกเหล็กใหม่นะครับก็จะอยู่บริเวณนะฮะเชิงสะพาน ด้านทิศใต้นะครับของสถานีมวกเหล็กเดิมครับซึ่งเป็นบริเวณที่ สะพานรถไฟทางคู่ยกระดับเนี่ยนะฮะจะ วิ่งสู่ระดับภาคพื้นนะครับ และก็เป็นย่านสถานีมวกเหล็กใหม่นะครับมีทั้งหมด 4 ชานชาลานะครับ แล้วก็ จะเป็นสะพานยกระดับทางคู่นะฮะด้านบนเนี่ยนะฮะที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยนะฮะข้างบนจะมีทางรถไฟนะครับขนาด 1 เมตร วางคู่กัน 2 ทางนะครับ ก็คือทางขึ้นแล้วก็ทางล่องสำหรับโครงการรถไฟทางคู่นะฮะอันนี้คือไม่ใช่รถไฟความเร็วสูงนะครับต้องบอกก่อนเลยว่านี่คือโครงการรถไฟทางคู่นะครับ ส่วนความเร็วสูงนั้นนะฮะจะมีการก่อสร้างแยกออกไปนะฮะเพราะว่ารัศมีการเข้าโค้งนะฮะก็จะแตกต่างจากรถไฟทางคู่นะฮะเพราะว่าความเร็วนั้นต่างกันรัศมีก็ต้องกว้างกว่า นะฮะสำหรับเส้นทางที่จะเดินทางจากสถานีรถไฟมวกเหล็กเดิมเนี่ยนะฮะไป ที่มวกเหล็กใหม่ จะมีการก่อสร้างนะฮะ ถนนนะครับอยู่ด้านล่างนะฮะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในภาพนี้ก็จะมีการ ถมดินคันทาง แล้วก็ มีการ บดอัดหินคุกลงไปแล้วนะฮะ หลังจากนี้ก็จะมีการทำเป็นถนนลาดยางนะฮะขนาด 2 เลนวิ่งสวนกัน จากสถานีมวกเหล็ก เก่านะฮะไปที่สถานีมวกเหล็กใหม่ เมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งระยะทางจากมวกเหล็กเก่าไปมวกเหล็กใหม่นี่ก็ประมาณสักไม่ถึง 3 กิโลเมตร นะฮะแต่ก็จะต้องเดินทางนะฮะอาจจะใช้รถยนต์หรือว่ารถน่าจะมีรถประจำทางนะฮะวิ่ง จากสถานีมวกเหล็กนะฮะจากตัวอำเภอมวกเหล็กไปที่สถานีรถไฟมวกเหล็กใหม่นะครับ จุดนี้นะฮะถือว่าเป็นจุดที่สูงมากเลยทีเดียวนะฮะ ก็ 40 กว่าเมตรนะครับสำหรับสะพานรถไฟยกระดับนะฮะเพราะว่าตัวอำเภอมวกเหล็กเนี่ยเป็นแอ่งกระทะนะฮะทำให้ รถไฟที่วิ่งขึ้นลงใช้กำลังค่อนข้างสูง แล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดเหตุอันตรายนะฮะเพราะว่ามีความลาดชันค่อนข้างสูงนะครับใครที่กลัวความสูงนะฮะขึ้นไปอยู่บนสะพานรถไฟมวกเหล็ก นะครับสะพานรถไฟยกระดับนะฮะก็อาจจะรู้สึกวิววิวนิดนึงนะฮะแต่ว่าเชื่อว่าบรรยากาศด้านบนเนี่ยจะมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ เป็นอย่างดีเลยนะครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับของการก่อสร้างสะพานรถไฟยกระดับมวกเหล็ก ซึ่ง ตัวสะพานนั้นเสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะเหลือเพียงแค่การวางรางนะครับแล้วก็ระบบอาณัติสัญญาณต่างๆนะฮะก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะอีกไม่นานเราก็จะได้ใช้นะครับเส้นทางรถไฟ สูงเสียดฟ้าด้านบนนะครับความสูง 49.5 เมตรนะครับขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชม ผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ